ถ้าลูกง่วงบอกให้บอกพ่อเนาะ
ก็น่าจะขึ้นตรงนั้นแหละใกล้ๆไอ้ไอ้ที่ แรกกล้องพามุมกล้อง รู้ทางเลยนะ ซื้อไปเล็กเดียว เฮ้ยจริงไม่ซื้อเนี่ยเฮียสี่ตัวพอดีเลยสี่สองตัว เฮ้ยไม่น่าเชื่อเฮ้ยมันซื้อแล้วมันแบ่งกันแล้วเดี๋ยวค่อยคุยร้านก๋วยเตี๋ยวต้องหารสี่แล้วแหละกูว่า
ไอ้ปันใส่ได้ไหมครับ โอ้เก่งว่ะทำได้ด้วยสุดยอด
ทางก็ใส่ไปน้ำเลย
เป็นทะเบียนก็ไม่ขาย โอเคไป เออใจเต้
โกโก้ด้วย
นี่เชื่องยังกับลูกแมว
เดี๋ยวผมให้
นั่งก่อนเหรอครับ
ครับ
ให้นั่งกับพี่เดียว
ที่กลุ่มบอลด้วย
ไปร้านนู้นกูไม่กินกาแฟแล้วด้วย
ติ้งนิ่งนู
เป็นอีกแทน
อาจจะได้ปีหนึ่ง
เห็นของสนามเสือป่าทำเป็นก็
ถ่ายรูป
ร้อนว่ะพี่ปันมองกล้องพี่ปัน
เลยหนึ่งรูป
มันเป็นมันเป็นซะอย่างนั้น
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไปกันต่อ ไปกันต่อ
ต่อขาจับ
ปิดได้ไหมครับพ่อ
ครับผม
จำวันนั้นได้ไหม
เออเฮ้ยขาตั้งกูลืมเลยวันนั้นออกมาเกือบ
เกือบนอนรถไอ้เหี้ย ข้าวปลาแก่นะ หรือมีแบบวะ
บางบางวันมีปลาบางวัน
มึงหิวข้าวยัง
จะไม่ทันไงมีธุระตอนอะไรนะ เอาไง จะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อฉีกได้นะ
เต้ข้าวปลาแกะปลาอะไร
ใช่ไหม
ยำอะไร อร่อยใช่ไหม
มีอะไรกินบ้างฮะเมนูเด็กๆ
สปาเกตตี้ก็ได้
คาโบนาร่า
อืมได้ไหม
เอา
ห้าสิบห้าบาท ไอติมมันละยี่สิบสิบบาทเอง
อืมใช่ถูกต้องเก่งมากอะไร กูว่าใครได้แบกมาเองแม่งยังลำบากขนาดนี้
เดี๋ยวไอ้มาร์คมัน
มันพร้อมพร้อมอยู่แล้วไงมัน
มันมีโต๊ะโต๊ะอุปกรณ์เลย
<laughs> พี่ปันครับ
เอางี้ถ้าเกิดใบนี้ถูกเดี๋ยวทริปหน้าเราเอาเงินตรงเนี้ย
อืม
ไปกองกลางเลย
อืมไปไหนวะ
เออว่ะ
โอ้ยแม่งได้เป๊ปซี่แม่งรู้สึกดีมากเลยว่ะ
กูบอกแล้วว่าการขับรถมอไซค์ไม่ควรกินกาแฟหรอกควรจะไปหาขับแดกน้ำหวาน
ไม่ก็กินกาแฟตอนเช้าไงแล้วก็ไปสาย
แม่งขี่ถอดหมวกมาช้ำเลยอ่ะ
แบบเกรงใจเขาอะ
ฝั่งนี้ไอ้มาร์คสั่งอะไร